กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี อี พี ที่ สี่ร้อยสาม ค่ะ ประจำเย็นวันเสาร์ที่ สิบสอง เดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันหนึ่งชุดนะคะ หนึ่งชุดวันนี้มี ยี่สิบ รายการค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่ สองร้อย บาทจ้ะ หนึ่งองค์ สองร้อย บาท สององค์ สามร้อย บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหน สามารถโทรค่ะ โทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม นะคะ ย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะ พี่ๆ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ จ้ะ วันนี้เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งของเย็นวันเสาร์เป็นสมเด็จเก่าจ้ะ สมเด็จเก่านะคะพี่ๆขารายการที่หนึ่งจ้ะ วันนี้มาช้าต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ สมเด็จเก่ารายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปรายการที่สองจ้ะ รายการที่สองเป็นเหรียญรูปไข่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีจ้ะ เหรียญรูปไข่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีนะคะ รายการที่สองจ้ะ รายการต่อไปรายการที่สามค่ะ รายการที่สามเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดฐานสี่เหลี่ยมนะคะ รายการที่สามจ้ะ หลวงปู่ทวดค่ะ รายการต่อไปรายการที่สี่จ้ะ รายการที่สี่เป็นพระลีลาเม็ดขนุนค่ะ รายการต่อไปรายการที่ห้าจ้ะ รายการที่ห้าหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาจ้ะ หลวงพ่อจาดรายการที่ห้านะคะ ด้านหลังเป็นพระปิดตาจ้ะ หลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานะคะ พี่ๆขา รายการที่ห้าจ้ะ รายการต่อไปรายการที่หกค่ะ รายการที่หกเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจ้ะ รายการต่อไปรายการที่หกค่ะ อุ๊ยโทษทีค่ะ รายการที่เจ็ดค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่หกผ่านไปแล้วนะคะ รายการที่หกจอบหลวงพ่อเงินนะคะ รายการนี้รายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดหลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนาจ้ะ หลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนานะคะ เทวดาเล่นดินยิ้มรับทรัพย์จ้ะ รายการที่แปดนะคะ รายการ รายการที่เจ็ดค่ะพี่ๆค่ะ โทษทีหลวงปู่สวง น้องสุภาพูดผิดพูดถูกต้องขออภัยด้วยนะคะ รายการต่อไปรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดเป็นพระปิดตาค่ะ พระปิดตามหาอุดหลวงปู่ทิมจ้ะ พระปิดตาหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ รายการที่แปดจ้ะ รายการต่อไปรายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้าเป็นพระคันธราชจ้ะ พระคันธราชรายการที่เก้านะคะ มีเลี่ยมขอบข้างค่ะพี่ๆ รายการต่อไปรายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบเป็นพระท่ากระดานนะคะ พระท่ากระดานจ้ะ รายการที่สิบค่ะ สองร้อยบาทค่ะพี่ๆค่ะ หนึ่งองค์ สองร้อยบาท สององค์ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบจ้ะ พระท่ากระดานค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะ สิบเอ็ด เป็นแหวนงาค่ะพี่ๆค่ะ แหวนงาน้องสุภาไม่ทราบที่นะคะ แหวนงาไม่ทราบที่จ้ะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะพี่ๆค่ะ จ้ะ ต่อไปรายการที่สิบสองค่ะ สิบสอง หลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันค่ะ สิงห์บุรีจ้ะ หลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันนะคะ รายการที่สิบสองจ้ะ รายการต่อไปรายการที่สิบสามค่ะ สิบสาม เป็นพระ อ่า พระนางนะคะ รายการที่สิบสามนะคะพี่ๆขา สองร้อย บาทจ้ะ หนึ่งองค์ สองร้อย บาท สององค์ สามร้อย บาทนะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสี่ค่ะ สิบสี่ เป็นหลวงพ่อทบวัดชนแดนค่ะ มีตอกโค้ดนะคะพี่ๆหลวงพ่อทบจ้ะ หลวงพ่อทบวัดชนแดนค่ะ รายการที่ สิบสี่ นะคะ ปี อ่า ปีหนึ่งแปดค่ะ รายการที่สิบสี่ หลวงพ่อทบวัดชนแดนจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบห้าค่ะ สิบห้า เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะคะ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อทาค่ะ รายการที่สิบห้านะคะพี่ๆค่ะ รายการต่อไปรายการที่สิบหกค่ะ สิบหก เป็นพระสี่เหลี่ยมประภามณฑลหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่าจ้ะ ด้านหลังมีรอยจานนะคะพี่ๆ รายการต่อไปรายการที่สิบเจ็ดค่ะ สิบเจ็ด หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จ้ะ ปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ ต่อไปรายการที่สิบแปดค่ะ สิบแปด หลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะ เป็นเนื้อฝาบาทนะคะพี่ๆขา ปีสองห้าศูนย์สี่จากที่ระลึก ในการสร้างพระอุโบสถนะคะ หลวงพ่ออีรายการที่สิบแปดค่ะ เป็นเนื้อฝาบาทค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่สิบแปดนะคะ รายการต่อไปรายการที่สิบเก้าค่ะ สิบเก้า เป็นพระซุ้มกอจ้ะ พระซุ้มกอรายการที่สิบเก้านะคะ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบค่ะ ยี่สิบ รายการสุดท้ายของเย็นวันนี้นะคะ เป็นพระขุนแผนวัดบ้านกลางจ้ะ มีเลี่ยมขอบข้างนะคะพี่ๆขา พระขุนแผนวัดบ้านกลางจ้ะ มีเลี่ยมขอบข้างค่ะ รายการที่ ยี่สิบ ค่ะ รายการสุดท้ายของเย็นวันนี้นะคะ สองร้อย บาทกับพี่ขา หนึ่งองค์ สองร้อย บาท สององค์ สามร้อย บาทนะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้เลยนะคะจ้ะวันนี้ก็ครบแล้วทั้ง ยี่สิบ รายการนะคะพี่ๆ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหนสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม นะคะ ย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะพี่ๆ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม สำหรับเย็นนี้สวัสดีค่ะ